เขาก็แบบกระอักกระอ่วนบอกพี่ไม่อยากไป แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะจ้างช่างตลอดมันก็ไม่ไหวไหม
เออนายก็บอกว่าก็ไม่รู้สินะ
เออเออ
แล้วก็เลยก็บอกว่าพี่นัทพี่นัทไปเถอะ
เออ
เออไปเถอะ
เออเดี๋ยวหนูไปเป็นเพื่อน
เออ
ก็
อ่ะ
อืม
ไปนั่งไปนั่งอยู่ด้วยสักสองสามวัน หลังจากนั้นเราก็เริ่มติดงานบอกพี่นัททนหน่อยนะ ทนหน่อย
เออ ไฟบังคับตลอด
ไปมาใช่มัน
เออ
อ่ะ
เริ่มต้นจากการตะล่อมก่อน หลังจากนั้น
ค่ะ
อืม
ทนหน่อยนะพี่นัทไปแล้ว
อืม
<laughs> หนูก็จะไป
อย่างนี้ อยากรู้ว่าเออตอนนี้ feedback ค่อนข้างดีเหมือนกันหลายคน
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยแล้วงานมีดีเจล่ะ
ค่ะ
เออยังทำอยู่ไหม
ยังเป็นอยู่ไหมหรือว่าจะมาเป็นนัก
ยัง
นี่ไง
ร้องเต็มตัวห
ยังทำ
นี่ไงเห็นบอกว่าล่าสุดนี่มีโอกาสได้ร่วมงานกับครูสลาด้วยไป
รือยังไง อืม
ใช่
เออ
ยังไงมายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ คือแมงจี้เรดิโอของครูสลาคุณวุฒิอะค่ะแล้วพอดีว่าครูสลามีช่วงเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็คือด้วยด้วยความที่ลีน่าเข้าออกที่นั่นบ่อยๆอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็เลยได้ได้เจอกับครูอยู่แล้วนะคะแล้วครูก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักมาก
อืม ค่ะ
ครับผม
อือฮึ
ก็ให้โอกาสมาบอกว่าแบบเออน้องว่างไหมลูก
อ่ะฮะ
อืม
ถ้าน้องว่างน้องน้องลองมาจัดที่นี่ด้วยไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืมอืมอืม
หนูดีใจมากหนูกระโดดเลยค่ะ <laughs> กระโดดเลย
<laughs> โทรหาโทรหาพี่นัทดีไหมคะ
อ่า
บอกพี่นัทก่อนพี่นัทเนี่ยแบบนี้แบบนี้พี่บอกเออโอเคโอเคพี่จะได้ลงคิวเวลาไว้
อ่าฮะอ่าฮะ
คือแบบ
เออ
คือเราบอกทุกเรื่องอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
พอตื่นเต้นอะไรปุ๊บก็จะกดโทรศัพท์หาพี่นัทก่อน
<laughs> มาอีกแล้ว
พี่นัทเนี่ยแบบนี้แบบนี้นะพี่นัท
เออ
เออ
พี่บอกโอเคโอเคได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวค่อยคุยกันก็โอเค
อืม
ก็
อืม
อืม
คุยงานกับครูเสร็จสรรพเรียบร้อยก็
อืม อืม
ก็ได้จัดทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะถึง
ค่ะกี่โมง
ครับผม
บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง
อ
อ๋อ
ประจำทุกวัน
อืย่างนี้มีเพลงตัวเองแซมแซมบ้างไหม
มอืม
มีค่ะครูน่ารักมาก
<laughs> เปิดต้นต้นชั่วโมงเลยปิด
ครูน่ารักมากคือแบบว่าพี่ๆที่นั่นเขาก็จะแบบว่าหนูเอาเพลงมาเปิดเลยนะ
ต้นหัวต้นหัว อ่า
คือบางทีเราก็ไม่กล้าเปิดเนาะเรา
ใช
ใช่ป่ะมันดู
่ใช่
เรา
แบบ
เราเข้าใจ feel
เขิน
นิดนึงนิดนึง
เราเขินเราเราก็ไม่กล้าเปิดแต่ว่าเออพี่ๆดีเจท่านอื่นเขาก็กระหน่ำเชียร์กัน
อืม
นี่ไงเห็นไหม
ตลอด
<laughs> ทุก
เห็นไหม
เขาน่ารัก
ชั่วโมงเลย
เออ
ใช่เขาก็เปิด
จ้า
เออ
กันตลอดแล้วก็แฟนคลับที่นั่นก็ให้การสนับสนุน
ก็ขอมา
อืมอืม
ใช่ค่ะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีมากก็ก็ขอกันเข้ามาก็
อ่าฮะ อืม อืม
ครับ
ให้กันตลอด
อย่างนี้ซิงเกิลต่อไปดีกว่า
อืม
วาง plan
ค่ะ
ว่ายังไงบ้างจะเป็นช้าไหมคะ
วางแผนยังไงบ้าง เออหรือว่า
เออ
คือคงจะเป็นเร็วต่อแต่
ยังไงดี
อ่า
ว่า
อ๋อต่อ
อ่าฮะ
แต่ว่าจะเร็วกว่าเพลงนี้
ฮะ
อืม
กว่าอีกเหรอ
เดี๋ยวนะ
<laughs> จะเร็วกว่าเพลงนี้ใช
เร็วกว่านี้อีกเหรอ
มีคุยเนื้อ่หาเพลงพอจะบอกได้ไหมครับเป็น
ยังค่ะตอนตอนตอนนี้กำลังคือตอนนี้กำลัง
ยังยังยัง
อืม
เอ่อผลักดัน เอ็ม วี ตัวนี้ก่อน คือเหมือนกับว่าเอ็ม
ค่ะ
วี เพิ่งเสร็จเนาะก็อยากโปรโมท
อ่าฮะ
เอ็ม วี แล้วก็อยากให้คนแบบว่ารู้สึกว่าแบบเจอลีน่าเราทุกคนเริ่มมีความสุข
อ๋อ
อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ซิงเกิลสองก็จะตามมา
โอเค เดี๋ยวค่อยๆซึมไปก่อน
อืม
ใช
ซึมไปก่อนแล้วเดี๋ยว
อืม่อืม
ใช่
ค่อยตุ้มที
อืม
เพราะว่าด้วยความที่เราค่ายใหญ่มากนั่นเอง
เดียว
ค่ะเรามีเรามีพนักงานร่วม
สามสี่สิบคน
เยอะ
ค่ายเยอะมาก
เยอะมากเราก็เลย
เยอะนะ
คุณภาพ
เราก็เลยต้องค่อยๆค่อยๆทำนั่นเอง
<laughs> อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ารับรองว่า
อืม
เออ
เต็มที่เดี๋ยวแน่นอน
ค่ะ
ใช่
อ่ะสุดท้ายฮะ
ให้ลีน่าฝากดีกว่าค่ะ
ฝากหน่อยดีกว่ากับซิงเกิลนี้เลยก็ไม่รู้สินะ
ก่อนจะปิดท้ายด้วยเพลง
โชว์สด
ใช่สดๆเลยอ่ะ
ค่ะ ก็ต้องฝากด้วยนะคะสำหรับเพลงก็ไม่รู้สินะของลีน่านะคะ แล้วก็มี เอ็ม วี น่ารักน่ารักสวยๆ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ แล้วก็มีอะไรที่อยากจะติชม
ค่ะ อืม
ก็ทักทายกันเข้ามาได้ทาง Facebook ของเต็มใจ Music Group นะคะ แล้วก็อยากจะฝากศิลปินจะบอกว่าน้องใหม่
ค่ะ
ศิลปินน้องใหม่ตัวน้อยๆคนนี้ไว้ด้วย
ค่ะ
อืม
นะคะ มีอะไรก็ติชมกันเข้ามาได้เลยค่ะ
ถูกต้องนะครับก็วันนี้รายการลูกทุ่งเพลงดังก็ขอบคุณขอบคุณลีน่ามากๆเลย
อืม หมดเวลาแล้วอืม
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากนะครับอ่ะ
ใช่ขอบคุณมากค่ะที่ให้เกียรติมากับเรา
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าก่อนจากกันไปเหมือนเดิมครับเราทิ้งไปด้วยนะฮะการโชว์ร้องสด
ใช่
ค่ะ
อือฮึ
ก็ไม่รู้สินะอืมดูสิว่าถูกต้อง
ใช่นะคะกับน้องลีน่าว่าจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้สินะเ
ก็ไม่รู้
เอ
ดี๋ยวเรา
สินะ
อ
ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
บอกได้เลยว่าไม่เคยสนใคร มาไหมไหนเฉยเฉยแต่เป็นเธออ่ะถูกใจใช่เลย เลยปล่อยเลยตามใจ พอเจอกันเธอก็พลันมองมา ส่งสายตาทักทาย มองมองกันฉันก็เลยเขินอาย แล้วเธอก็ถามว่ารักกันไหม เอาไหม อุ๊ยอ่ะ ก็ไม่รู้สินะ จะรักเธอดีหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะ ยายายา ก็ไม่รู้สินะ ก็เธอแน่ใจหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะ แต่รู้ว่าโดนใจ อันที่จริงฉันก็ปิ๊งก็ชอบ ปากไม่ตอบแต่ใจยอม ทำเล่นตัวไม่ได้กลัวเสียฟอร์มอะคือไม่พร้อมมีใคร แต่พอเจอกันเธอก็พลันมองมา ส่งสายตาทักทาย มองมองกันฉันก็เลยเขินอาย แล้วเธอก็ถามว่ารักกันไหม เอาไหม อุ๊ยอ่ะ ก็ไม่รู้สินะ จะรักเธอดีหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะ ยายายา ก็ไม่รู้สินะ ก็เธอแน่ใจหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะ แต่รู้ว่าโดนใจ คือแบบจะดีเหรอคะ ลองลองลองอยากจะลอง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 วัดตัววัดใจ โดนโดนโดนแบบว่าเธอโดนใจ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง แบบไหน เอ้ยอ่ะ ก็ไม่รู้สินะ จะรักเธอดีหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะ ยายายา ก็ไม่รู้สินะ ก็เธอแน่ใจหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะ แต่รู้ว่าโดนใจ ก็ไม่รู้สินะ จะรักเธอดีหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะ ยายายา ก็ไม่รู้สินะ ก็เธอแน่ใจหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะ แต่รู้ว่าโดนใจ อืมก็ไม่รู้สินะ อ่าก็ไม่รู้สินะ อ่าก็ไม่รู้สินะ